สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอนไซผู้ใฝ่หากระถางโหทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยว จับต้นไม้มาทำกันครับ ก่อนที่จะ ห่างหายกันหายหน้าหายตากันไปอีกนานนะครับ ก็จะไปทำงานต่างจังหวัดนะครับ ขอฝากอีกสักหนึ่งคลิปนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ห่างหายกัน ยาวนานจนเกินไปนะครับ ก็พอดีเดินหารอบๆบ้านนะครับ หาต้นไม้มาทำคลิปนะครับ ก็ไปเจอเข้ากับต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่เป็น ต้นตะโกนะครับ ในรูปร่าง นอนแบบนี้นะครับกึ่งตกกระถางนะครับ กึ่งตกกระถางแนวยาวนอนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าต้นนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะครับในวันนี้ เดี๋ยวมาดู ลักษณะเด่นๆของต้นนี้กันอีกสักรอบนะครับ ว่า ผมกะจะทำอะไรเขากับเขาบ้างนะครับ นี่ ก็เป็นลักษณะของ ไม้ที่มีความเก่าแก่นะครับ คล้ายๆเหมือนไม้ใต้ดินนะครับ แล้วก็คดโค้งนอนเอนชายยาวๆนะครับ กึ่งๆตกกระถางครับ มีความยาวมากเลยครับ เกือบเมตรนะครับ และต้นนี้นะครับ ที่ นำเข้าตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ ก็คือมีความตั้งใจที่จะ มาดัด นะครับ ดัดกิ่ง จากตัวนี้นะครับ ก็ต้องดัดลงเจ้าของเดิมนะครับอันนี้เจ้าของเดิมใส่ในกระถางใบนี้ไว้ แต่ถ้าเป็นผมที่ได้มาผมคงจะไม่ใส่กระถางใบนี้นะครับ เพราะว่าผมจะ ดึงเจ้านี่ลงมานะครับ นี่เดี๋ยวดูลักษณะด้านหน้าด้านหลังนะครับ เจ้าของเดิมก็จะ ให้ด้านนี้นะครับเป็นด้านหน้า ครับส่วนผม พอมาเจอด้านนี้แล้ว ด้านนี้ต้องเป็นด้านหน้านะครับ เพราะกิ่งนี้นะครับนี่เพราะกิ่งนี้ กิ่งนอนด้านหน้านี้ ถ้าอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็คงจะไม่เห็นนะครับจะถูกบดบัง ผมต้องเอาเขามาไว้ ด้านนี้นะครับ เพื่อที่จะเห็น รายละเอียดต่างๆความเท่ต่างๆได้เยอะมากกว่านะครับนี่อย่างตัวนี้ครับ แต่ว่า ต้องเอาลงอีกนะครับ ต้นนี้นะครับ การที่นำเข้ามาแล้ว ที่ยังไม่ทำถึงป่านนี้นะครับเพราะว่าอีกอย่างนะครับนอกจากที่จะไม่มีเวลานะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็อีกอย่างก็จะเป็น นี่ครับ ผมต้องย้ายต้นนี้ออกไปใส่กระถางใหม่นะครับ เพื่อที่จะเอากิ่งนี้ดึงลงให้ได้นะครับอันนี้มันติดขอบกระถางดึงลงไม่ได้ การที่จะทำอะไรกับเจ้าต้นนี้นะครับก็มีอยู่สอง ขั้นตอนนะครับที่สำคัญก็คือ เลี้ยงให้แข็งแรง ยกออกไปเลี้ยงให้แข็งแรงนะครับในกระถางใบใหม่นะครับ เลี้ยงให้เขาแข็งแรงซะก่อนในกระถางใบใหม่ แล้วค่อยมาดัด กิ่งก้านสาขาทีหลังนะครับ กับอย่างที่สองก็คือ ดัดในตอนนี้เลยนะครับและแต่ต้องทุบกระถางใบนี้ออก นะครับต้องทุบออกบางส่วนนะครับเพื่อที่จะดึงกิ่งนี้ลงให้ได้นะครับ แน่นอนครับสำหรับผมแล้ว ผมเลือกวิธีแรกนะครับก็คือยกออกไปใส่กระถางใบอื่น เลี้ยงให้แข็งแรงสักพักนะครับแล้วค่อยมาทำ แต่ว่า วันนี้เดินหาต้นไม้มาทำก็เจอกับกิ่งก้านแบบนี้นะครับ ที่มัน แข็งและแก่ใหญ่แล้วก็มีกิ่งตาย นะครับ ขั้นตอนแรกที่ผมตั้งใจไว้ก็ ถูกปัดตกไปนะครับ มาเปลี่ยนแผนเป็นขั้นตอนเอาแบบที่2ก่อนนะครับก็คือจะดัด ในวันนี้ในขั้นตอนนี้เลยนะครับในกระถางใบนี้เลย นะครับเพราะว่า ไม่ทันแล้วไม่ได้แล้วครับ ถ้าช้ากว่านี้ จะเอาพวกนี้ไม่ได้แล้วครับจะเอายากมากเลยครับ แข็งๆเนี่ยครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำการ คัดกิ่งนะครับแล้วก็ดัดในบางส่วนนะครับ นี่เดี๋ยว ก็จะพิจารณาไปด้วยนะครับว่า จะสามารถดัดคดงอกิ่งไหนได้บ้างนะครับ สำหรับผมนะครับไม้จบจากป่านะครับไม่มีอยู่จริงนะครับ เจ้าของที่ นำเสนอให้ผมก็บอกว่าเนี่ยครับเป็นไม้จบป่านะครับแต่สำหรับผมไม้จบป่าไม่มีอยู่จริงครับ จบป่าได้แต่ไม่สวยครับ ไม้จะสวยได้ก็ต่อเมื่อถูก ตัดเข้าลวดเท่านั้นนะครับจึงจะมีลีลาอ่อนช้อยได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเล็ม ตรงโคนนะครับ ออก เพื่อที่จะมองเห็นกิ่งก้านสาขาทุกกิ่งนะครับ เพื่อที่จะออกแบบ ได้ถูกต้องนะครับถูกใจนะครับ นี่แบบนี้เอาออก ให้หมดเลยนะครับ นี่พวกนี้ จะเล็มออกทำความสะอาด ให้เกิดความโล่งนะครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยครับก็จะมาเก็บในส่วนที่กิ่งตายนะครับ นี่แบบนี้ กิ่งที่ตายแบบนี้นะครับ ที่ผ่านการคัดกิ่งมาก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็จะใส่ยา ทาแผลนะครับให้เรียบร้อย อย่างกิ่งนี้นะครับก็จะ ได้ขนาดแล้วนะครับเป็นกิ่ง sub main ธรรมดาครับกิ่ง main ก็ จะใช้กิ่งนี้นะครับ ก็จะเลี้ยงกิ่งนี้ที่เขาใหญ่มีความใหญ่อยู่แล้ว ก็จะทำการ คัดออกไปก่อนนะครับแบบนี้ นี่ อย่างกิ่งนี้นะครับที่อยู่ด้านในส่วนโค้งแบบนี้นะครับผมก็จะเอาออกไปนะครับ นี่จะเหลือไว้เฉพาะ กิ่งยอดที่ออกมาแทงออกมาตรงที่เป็น จุดหักนะครับด้านนอกเท่านั้นนะครับ ส่วนด้านในผมจะไม่เก็บไว้สักกิ่งนะครับ ก็จะพยายามเล่นให้หมดทุกกิ่งนะครับที่ออกมาที่ธรรมชาติ ให้มานะครับผมก็จะพยายามเล่นทุกกิ่งเท่าที่เล่นได้นะครับ จะเก็บไว้ให้หมดทุกกิ่งนะครับ เล่นตามสภาพเล่นตามกระแสของ กิ่งไม้นะครับ กระแสการเคลื่อนตัวของกิ่งไม้นะครับ ขอเวลาเก็บนะครับ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเก็บกิ่ง ที่ตายออกไปนะครับแล้วก็กิ่งที่ ซ้อนกันนะครับ กิ่ง sub main กิ่ง main นะครับ คัดเรียบร้อย ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ด้านหลังนะครับเนี่ย ที่เจ้าของเดิมจะให้เป็นด้านหน้า ผมก็เอาเขาเป็นด้านหลังที่จริง ฝั่งนี้ ดึงกิ่งลงนั้นลงก็จะเห็นเหมือนกันครับแต่สิ่งที่จะไม่เห็นก็คือ นี่ครับจุดที่มาของกิ่งครับก็คือนี่ครับ นี่ด้านนี้เราจะเห็นที่มาที่ไปที่มานะครับ ถ้าเป็นด้านนี้ นะครับ ที่มาก็ถูกบดบังนะครับด้วยลำต้นหลักนะครับ นี่ หลังจากนี้ก็จะทำการ เข้าลวดนะครับ เข้าลวดตามทิศทางตามกระแส นะครับกระแสของกิ่งหรือกระแสสายน้ำนะครับ มันหมุนเวียนไปทางไหนเราก็จะเอาไปทางนั้นนะครับ เจ้านี่นะครับ เห็นไหมกิ่งมัน ทะแยงนะครับ กิ่งหลักนะกิ่งเมนหลักก็น่าจะเป็นอันนี้นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นกิ่ง ย่อยไปนะครับ เขาก็จะมีความ หักนะครับ ตรงมานี่แต่เสือกหักแต่ดันไปหักกลับนะครับ ผมก็จะทำการ ม้วนซะนะครับให้เหมือนกับกิ่งที่เขา บิดม้วนนะครับนี่ ตามกระแสของกิ่งเดิมนะครับ อย่างเจ้าพวกนี้ก็จะ ดัดหักกลับคืนไปนู่นนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เป็น ตามกระแส ของ กิ่งหลักๆหลายๆกิ่งนะครับก็ตามๆกันไปนะครับ อย่างพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ตามๆกันไปเอี้ยวฝั่งนี้นะครับเทมาฝั่งนี้ คล้ายลู่ลมนะครับแต่จะไม่ใช่ลู่ลมนะครับ ก็จะมีการตั้งยอดนะครับจะไม่มีการ ผิวจนเหมือน ลู่ลมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการคัดกิ่งเข้าลวดนะครับหาทรง สำหรับเจ้าต้นตะโกต้นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันครับ นี่ ตัวนี้นะครับเราก็ดึงลงมา แต่ว่าดึงลงมายากมากครับ เดี๋ยว เจ้าต้นหลักจะลงมาด้วยก็ใช้หินก้อนนี้นะครับมาหนุนไว้ แล้วก็บากตรงนี้นะครับสามบากครับแล้วก็งัดลงมา แล้วก็มัดใส่ตัวนี้นะครับ ดึง แล้วก็ใช้ไม้นะครับ ช่วยดันอีกทีหนึ่ง ก็ได้ส่งออกมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ มีความ ตรงมากเกินไปนะครับ ก็ บาก3บากเหมือนกันนะครับแล้วก็งัดลงมาดึงลังลงมาแบบนี้นะครับ ทุกสัดส่วนก็ตอนนี้ ก็ดัด ตามกระแสคลื่นนะครับตามเมนหลักของเขานะครับดูตรงนี้นะครับดูจากลำต้นหลักโคนนี้ ก็พิ้วแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็พิ้วนี้ขึ้นไปโค้งหมุน แบบนี้นะครับ ก็จะตามกระแส ต้นไม้เดิมของเขาเลยนะครับ นี่ครับอีกฝั่งก็จะเห็นนะครับว่า ต้นลำต้นเมนหลักก็จะมาโค้งบิดโค้งขึ้นมาแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็จะโค้งไปตาม เกลียวคลื่นของเขาเลยครับ ส่วนอีกลำกิ่งนะครับที่หาจะทรงยากมาก ก็คือลำนี้นะครับ แต่เขาจะเป็นต้องมีนะครับ เพื่อที่จะเลี้ยง เซลล์พวกนี้ไว้นะครับเซลล์ด้านบน ถ้าไม่มีเจ้านี่นะครับเซลล์ด้านบนก็จะพากันตายหมดแน่นอนครับก็จะตายกลายเป็นซากแบบนี้ทั้งหมดนะครับ แต่ ต้นไม้ต้นไหนที่เราได้มาแบบมีเซลล์แบบหุ้มเกือบทั้งต้นแบบนี้ เราก็คงก็จะเก็บไว้นะครับ จะพยายามจะเก็บไว้ ไม่งั้นก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับเป็นซากแบบนี้แน่ๆครับ แต่เมื่อไรที่ยังมี ลำกิ่งแบบนี้นะครับ เขาก็จะมีเซลล์ เยอะหน่อยครับเซลล์หุ้มลำต้นเยอะหน่อย ถึงแม้ว่าจะหาทรงยากนิดนึงแต่เราก็จะทำเป็น ตามเข้าไปนะครับ ตามเมียนพวกนี้ไป ต้นนี้ก็จะจบมี2พุ่มนะครับ พุ่มด้านบนแล้วก็พุ่มด้านล่างนี่นะครับเป็น2พุ่ม แล้วเผลอๆอาจจะมี3พุ่มด้านล่างใต้นี้อีกครับ ต้นนี้ก็จะทำเป็น คล้ายๆกับ ต้นไม้ที่เอนและมีลำธารลอดข้างใต้นะครับก็ทำเป็นไม้ลักษณะนั้นครับ ไม่ใช่ว่าจะตกหน้าผาซะทีเดียวนะครับ แต่จะเป็น ต้นไม้ที่เอนแล้วก็ มีลำธารน้ำตกข้างใต้นะครับต้นนี้จัดแน่ๆครับน้ำตก นะครับสำหรับกระถางเจ้าต้นนี้นะครับ ที่คิดไว้ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ กระถาง ขึ้นมานี่ ลงมานี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ ให้สอดรับกันกับ ทั้งทุกส่วนของต้นไม้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ เหมือนเดิมครับ ต้นนี้ก็ เป็นต้นอีกต้นหนึ่งที่รัก แต่ก็ยังปล่อยเหมือนเดิมนะครับสำหรับท่านที่สนใจ ถ้า ไปเร็วก็ได้ราคาที่ดีครับ ไม่แพงเท่าไหร่ แต่ถ้ารอช้ารอนานรายละเอียดมาครบมาเต็ม ราคาก็จะอีกเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ ที่สูงขึ้นนะครับ ยิ่งเมื่อกระถางเสร็จแล้ว ราคาก็จะยิ่งคูณ2เข้าไปเลยนะครับ สนใจก็รีบทักเข้ามาครับตัวนี้ กึ่งตกกระถาง สำหรับต้นตะโกนา ที่มีใบเล็กนะครับ เล็กมาก โดย ปกติแล้วผมไม่ค่อยชอบตะโกหนูนะครับ ผมไม่ชอบใบของตะโกหนู ไม่ว่าจะเป็น หนู ต่างๆนะครับ แต่ผมชื่นชอบพวกตะโกนาที่เป็นใบ แบบตะโกนาแท้ๆนะครับ แบบนี้ ซึ่งใบตะโกนาแท้ๆก็สามารถเล็กได้นะครับ ดู จะเล็กอยู่แล้วนะครับ พวกนี้เลี้ยงไว้เฉยๆถึงใบขนาดนี้ ถ้าไม้จบจริงๆน่าจะเล็กขนาดนี้นะครับ เกือบตะโกหนูด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาครับตรงนี้ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับเรา ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ